มาดูกำหนดการของวันนี้กันฮะหลายคนที่ได้ตามข่าวอยู่นะครับวันนี้ฮะกำหนดการการเดินทางไปประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่นะฮะอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3/2567 ฐานเศรษฐกิจสีเขียวและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศณจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ติดตามการตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนี่คือตามไหนๆก็ลงไปแล้วก็ตามงานต่
ใช่ก็ตามงานต่อเลย
อว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเอาไล่เรียงกันไปเลย 10 นาฬิกาของวันนี้ตอนช่วงนี้เลยท่านทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เลย
ใช่ค่ะเนี่ยน่าจะใกล้แล้วนะคะ
ครับ
ทางทีมงานของเราที่ไปรอท่านที่นู่นก็น่าจะกำลังทำข่าวกันอยู่เนาะ
ครับ
วันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะได้เยี่ยมชมเทคโนโลยีการกำจัดขยะและการบำบัดน้ำเสียและปลูกป่าชายเลนนะคะณโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะนี่คือภารกิจช่วงเช้าของท่านนะคะที่
ใช่ซึ่งสำคัญมากๆนะครับที่โครงการสำคัญที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้นี้โครงการเรื่องของการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นโครงการสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะในเรื่องของขยะมูลฝอยในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำเสียในชุมชนด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี
ใช่
2534 นะ
หนูได้4 ขวบอยู่เลยนะตอนนั้นนะคะ
ใช่ สืบเนื่องมานะฮะจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าทรงมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาครับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.กรมชลประทานและก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันศึกษาแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกตอนต้นคือเรื่องขยะมูลฝอย
ขยะน้ำเสีย
น้ำเสียในชุมชนแล้วมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของป่าชายเลน
ค่ะ นะคะโดยใน การวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยเนี่ยจะเป็นการใช้ วิธีทางธรรมชาติบำบัดนะคะซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่าเนี่ยให้ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายๆเลยที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะและมีวัสดุหาได้ในท้องที่นั่นเองค่ะโดยเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียที่เรียบง่ายและใช้ธรรมชาติเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น4วิธีด้วยกันเราจะสรุปย่อๆให้คุณผู้ชมฟังเลยนะคะ
ครับมีวิธีไหนบ้างง่ายๆ
ระบบแรกเลยนะคะก็คือระบบบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะระบบนี้จะใช้วิธีการพึ่งพาธรรมชาติโดยใช้สาหร่ายสังเคราะห์แสงเพื่อเติมออกซิเจนให้จุลินทรีย์หายใจแล้วก็ย่อยสลายในน้ำเสียได้นะคะ
พึ่งพาแบบธรรมชาติมากๆแล้วก็ง่ายด้วยนะฮะนี่คืออีกหนึ่งระบบ
ใช่ วิธีแรก
ใช่วิธีแรกระบบที่2ครับในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะมูลฝอยนะฮะคือระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสียการบำบัดน้ำเสียวิธีนี้จะใช้พืชนะฮะแล้วก็หญ้าเนี่ยเป็นตัวกรองน้ำเสียซึ่งแปลงหรือบ่อที่จะเก็บกักน้ำเสียแล้วก็จะมีธูปฤาษี กกกลมนี่นะฮะแล้วก็มีหญ้าแฝกอินโด หรือปลูกหญ้าอาหารสัตว์นะฮะซึ่งพืชเหล่านี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษครับในการกรองแล้วก็ดูดซับของเสียที่อยู่ในน้ำด้วย เพราะฉะนั้นแล้วช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้โดยตรง
ใช่ค่ะ ก็ยังใช้ธรรมชาติอยู่นะระบบที่3นะคะมีชื่อว่าระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมนะคะเป็นการจำลองพื้นที่ทางธรรมชาติขึ้นมาโดยใช้วิธีปล่อยน้ำเสียผ่านบ่อดินตื้นๆนะคะที่ภายในบ่อดินนั้นเราจะปลูกพืชประเภทกกค่ะ
ครับ
รากของพืชเหล่านี้เนี่ยจะช่วยดูดซับสารพิษนะคะและก็ให้สารอินทรีย์ลดน้อยลงและก็ย่อยสลายหมดไปในที่สุดค่ะ
นี่และก็ระบบสุดท้ายในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะฮะคือระบบแปลงพืชป่าชายเลนซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าระบบนี้สำคัญมากใช้หลักการนะฮะจากการเจือจางระหว่างน้ำทะเลกับน้ำเสียสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชนแล้วก็เพื่อกิจการในการเพาะเลี้ยงกุ้งในพื้นที่ที่ติดกับป่าชายเลนได้ด้วยโดยไม่จำเป็นนะฮะต้องมีการสร้างแปลงพืชป่าชายเลนโดยสรุปครับว่าโครงการของแหลมผักเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชุมชนทั่วประเทศคุณผู้ชมครับในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำเสียได้เป็นอย่างดีเพราะ1เลยนะเรียบง่าย2 เนี่ยเข้าใจง่ายนะฮะและก็3เนี่ยนำมาปฏิบัติได้ง่ายด้วยค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง
ค่ะ ใช
ค่าใช้จ่ายน้อยมากและเทคโนโลยีก็ไม่สูงมากซึ่งความเรียบง่ายตรงนี้แหละฮะนำไปสู่ชุมชนแล้วก็นำไปสู่การใช้ชีวิตแบบยั่งยืนต่อไปด้วย
่ ใช่ค่ะนี่จะเป็นภารกิจในช่วงเช้านะคะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ช่วงบ่ายล่ะ
และในช่วงบ่ายค่ะเวลาบ่าย 2นะคะโดยประมาณท่านนายกจะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการพัฒนาสนามบินค่ะเพื่อรองรับ International Flight นะคะณท่าอากาศยานหัวหินหรือสนามบินหัวหินนั่นเองนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะอันนี้ก็จะดูเรื่องของ
การคมนาคม
การคมนาคมเครื่องบินการท่องเที่ยวละ
เรื่องของ จำได้เลยที่ท่านปักหมุดเรื่องของ Aviation Hub
ใช
เป็น center กลางนะครับจากหัวหินเราสามารถที่จะไปไหนต่อได้บ้างนักท่องเที่ยวเผื่ออยู่ต่างประเทศแล้วมาที่หัวหินเลยได้ไหม
่
ดูเรื่องนี้สำคัญเลยนะฮะ